คุณเทพไปเถอะขอรับ ไปให้ไกลขอรับผมจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนขอรับ
เข้ม
อย่าเข้าไปขอรับ
เข้ม แกไปอยู่ที่ไหนมา ไอ้เข้ม ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้วไปเมืองนอกกับฉัน นะเข้ม
คุณเทพไปเถอะขอรับ ไปให้ไกลขอรับผมจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนขอรับ
เข้ม
ไปเถอะขอรับนะขอรับ ไปขอรับคุณ
เกิดอะไรขึ้น
ไปขอรับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปขอรับคุณเทพ
เทพ เกิดอะไรขึ้น
ขอรับเร็วๆขอรับ
เทพ
บุหงา
เฮ้ย
สตรีมแล้วที่ MONOMAX เท่านั้น